ก็โอกาสนี้ ผม ในฐานะ ผู้บริหารโรงเรียนนะครับอยากจะขอเรียนเชิญท่านได้พูดคุยแล้วก็ทางสาธารณสุขก็จะได้ตอบความอุ่นใจกับพวกเราว่ายังไงบ้างนะครับ
ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านครู และก็ผู้เข้าร่วมห้อง โรคร้ายขึ้นมานะครับ ทีนี้หน้าที่ของท้องถิ่นหน้าที่ของเทศบาลนั้นก็คือ ต้องรับผิดชอบนะครับคำสั่งของกระทรวงกรมนะครับ เมื่อ สองเดือนที่แล้ว นะครับ สาหัสมากนะครับทางตัวผมเองนะครับ ได้ประชุมกับ นายอำเภอนะครับทางจังหวัด แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในส่วนอื่นๆเทศบาลบริหารจัดการหมดทั้งแจกของทั้งเยียวทั้งอะไรดูแลทุกสุขอะไรให้หมดทั่ว ขาดอย่างเดียวเขตกะลุวอเหนือที่นายกคนนี้ทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็คือศูนย์กักกัน นะครับสืบเนื่องจากว่าปัญหาที่จังหวัดกำหนดนั้นก็คือโรงเรียนเขาตันหยงแต่ก็มีปัญหาอุปสรรค ผมประสานทุกส่วนราชการนะครับไม่ได้อยู่นิ่งนะครับศูนย์ราชการทุกแห่งไม่อนุญาตให้ผมใช้ มันเกิดความรู้สึกลึกๆว่านี่ตอนนี้ประชาชนของผมเดือดร้อนส่วนราชการไม่มีสักแห่งเลยหนอที่จะช่วยไม่มีเลยปฏิเสธหมดเลยครับ และแล้วนะครับผมก็ได้โทรปรึกษานะครับได้โทร กับผอ.ท่านนี้ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ วันที่ผมโทรนั้นนะครับท่านยังไม่รับสายนะครับท่านอาจจะยุ่งนะครับไปคุยเรื่องของท่านก็แล้วแต่ ท่านจะโทรกลับมาหาผมประมาณสามทุ่มนะครับ ผมก็รับสายก็ได้คุยได้คุยเสร็จปั๊บนี่ผมบอกว่าผมจะขออนุญาตกับผอ.นะขอสถานที่ที่หนึ่งในเมื่อผมไม่มีที่ไปไม่มีที่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านเนี่ยผมจะดูแลเองส่วนราชการอะไรต่างๆเนี่ยผมนะอำเภอจังหวัดผมจะคุยเอง สุดท้ายผอ.อนุญาตให้ผมเข้ามาดูแลเริ่มจากสามทุ่มผมโทรหานายอำเภอโทรหาผู้ว่าหมดในส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเราได้สถานที่แล้วโดยที่ท่านผอ.นั้นอนุญาตให้ทางเทศบาลเข้ามานะครับบริหารจัดการที่นี่ในการช่วยเหลือประชาชน นะครับไม่ได้ใช้สถานที่แห่งนี้และไม่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับผมก็ได้ประชุมหารือตลอดนะครับว่าทางเทศบาลนะครับซาบซึ้งบอกตรงซาบซึ้งนะครับ คือนั้นเหมือนผมน้ำตาจะไหลนะครับ ที่ผอ.ให้นะครับนี่ความจริงใจความจริงจังนะครับจากผู้บริหารคนนี้ที่เข้าใจสภาพอย่างนี้ อนุญาตให้คนเชื้อโรคมาอยู่นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีใครเป็นโรคสักคน คนที่มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่นายก จะเอาเชื้อโรคมาให้นายกรัฐประชาชนของผมเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็คือเขาก็ไม่เข้าใจ มีบางกลุ่มแค่นั้นเองที่ไม่ยอมเข้าใจ เข้าใจแต่ไม่ยอมเข้าใจ มันถือว่าเรื่องปกติ ถึงแม้เราจะสร้างมัสยิดก็ยังมีมารใช่ไหมเรื่องเล็กๆอย่างนี้มันต้องมีถือว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากวันนั้นก็ราบรื่นดีนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ happy ก็บอกว่าคนที่มาอยู่ที่นี่สองรุ่นนะครับ ทุกคนที่ผมสัมผัสเนี่ยก็บอกว่าเขาอยู่สบายนะครับ สถานที่ดีการบริการดีผอ.ดูแลดีกับทีมงานนะครับ นี่เหนื่อยคนที่เหนื่อยมากนะครับ ดูแลในพื้นที่กับพยาบาลนะครับ ทั้งสองคนนะครับโดยเฉพาะตะปอม การดูแลทุกอย่าง กลายเป็นว่าผลบวก และผมบอกประชาสัมพันธ์ว่าคนที่กลับบ้านไปแล้วช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย ตรงนี้ไม่ใช่ที่เชื้อโรค เป็นที่แค่สังเกตแค่นั้นเอง ให้ไปบอกต่อๆนะครับ ก็ชื่อเสียงของโรงเรียนไทยรัฐณวันนี้ไปกระจายทั่วนะครับ เป็นสถานที่ที่ดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับ ผมเน้นกะลัวเหนือ มีกะลัวและก็มีต่างต่างอำเภอก็มีนะครับหลายคน ทีนี้แต่ละคนเขาก็จะพูดต่อๆนะครับ อาหารการกินก็ราบรื่น การดูแลของพยาบาลดี สถานที่ดี ผู้บริหารดีนะครับ อะไรดีหมดนะครับ หมด ไม่มีไม่มีการร้องเรียนนะครับ ตรงนี้ถือว่านะครับ พอผมซาบซึ้งนะครับ วันนี้ก็คือมาล้างมาเก็บของทั้งหมด ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้มาเยี่ยมเป็นทางการ วันนี้ผมมาดูแลลูกน้องอยู่ว่าตรงนี้พยายามเก็บของเก็บอะไรไอ้ตรงไหนที่ไม่ดีพอบอกเลย ยกให้ทางโรงเรียนเลยนะครับ และต่อไปผมยืนยันกับศักดิ์ศรีของตัวเอง โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ผู้บริหารคนนี้ยังอยู่ ถ้ามีปัญหาอุปสรรคโทรหาผมโดยตรง ถ้าผมไม่อยู่ไปหาเทศบาล ไปหาปลัดไปหาช่างไปหาอะไรได้เลย ยินดีจะช่วยเหลือ นะครับ ยินดีจะช่วยเหลือ เป็นกรณีพิเศษนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ ถ้าที่อื่นนั้นส่วนราชการอื่นมาติดต่อ อาจจะคิดก่อนก็ได้ คิดก่อนแล้วก็ประชุมก่อนว่า สมควรช่วย เรียนด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทาง โรงเรียนสบายใจได้นะครับ อะไรที่จะมาเก็บกวาดจะสะอะไรก็บอกมาเลย ให้สะอาดก่อนให้ครูสบายใจนะครับ ว่าเราทำดีทุกอย่างกวาดฉีดเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ถามผอเองก็แล้วกันนะยืนยันกับผอเราทำงานเป็นทีมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอสลามัตฮาริรายอขอมาอัพทุกคนขอบคุณมากครับ
ก็ จากการดำเนินงานมาสองเดือนที่เหนื่อยมากับ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ เหนื่อยมา ทุกวันทุกวัน ตั้งแต่การหาสถานที่เตรียมสถานที่ เมื่อ ทางนายกบอกว่าเออได้สถานที่แล้วผมก็ได้เตรียมงานลงมา ดำเนินการนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆในการดำเนินการนั้น ต้องมี checklist ต่างๆมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ทุกอย่างที่ป้องกัน นะครับ ศูนย์ หรือว่า ศูนย์กักกันเนี้ยเพื่อสังเกตอาการคนที่เสี่ยง ของในประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็ เข้ามาอยู่ที่นี่ก็คือ คนของตำบลกะละวอเหนือตำบลกะละวอ ตำบลลำพูจากต่างจังหวัดก็คือ ยะลาปัตตานีนะครับ ตรงนี้มานะครับ ที่กลับจากมาเลและกลับจากรุ่นสองคือจากมาเลจาก ภูเก็ต การควบคุมที่ ที่เข้มแข็งนะครับ ผมไม่ปล่อยละละเป็นแพร่กระจายไป อีกเยอะ ดังนั้นก็ มาตรการตรงนี้ต้องเข้มงวด ผมบอกแล้ว บอกนายกบอกจุบอกอะไรบอกผอ.เลยว่าผมเข้มงวดทุกเรื่อง แล้วก็ผอ.ก็เห็นว่าผมนี่ เหงื่อแตกคลิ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 กต้องทำโน้นทำนี้ทำนี้ทั้งทั้งที่จริงไม่ใช่หน้าที่ แต่ เทศบาลไม่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะ เตรียมอย่างดีแต่ตอนนี้ก็ นะครับขอขอบคุณทางผอ.และโรงเรียน คณะครูทุกคนนะครับ ตรงนี้ว่าที่เราทำนั้น ทำเพื่อทุกคน นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง การที่จะติดเชื้อจาก ผู้ที่มากักกันนะครับ ตรงนี้ผมรับรองเลย เพราะมาตรการในการควบคุมต่างๆ ทุกวัน ต้องดูแล เพราะผมต้องมาดูแลตลอด น้องพยาบาลมาอยู่ มาอาศัยห้องผอ.เพราะห้องผอ.สบายหน่อยนึงมีแอร์ ถ้าไปอยู่ห้องละหมาด โอ้โห ก็สงสารน้องเขาเหมือนกัน ครั้งแรกๆต้องมานอน